ขอเก็บที่นอนก่อนแป๊บหนึ่งนะ ขอเก็บขนก่อนแป๊บหนึ่งนะ นอนรอไปนะ ดูดฝุ่นดูดขนก่อนนะ โอเคแล้วเดี๋ยวฟังแม่ พาเพลินฟังแม่โอ้หาวขอดูหน้าใกล้ๆหน่อย คนสวยคนสวยฟังแม่นะ ไม่ต้องไปมองมองเข้าไปในคางเห็นไหมทุกคนคนสวยฟังแม่นะคนสวยอะ มาหยิบตรงนี้นะตรงนี้นะเดี๋ยวแม่จะให้ดูนะนี่นี่ นี่นะคะเดี๋ยวจะให้หยิบตรงนี้นะพอเพลินดูไว้นะพอเพลินมาเอากุ้งแดงนะ เดี๋ยวแม่จะ รอไปหยิบขนมอ่ะลุกไปเอาน้องกุ้งมาให้แม่เร็วเร็วเร็วแม่ไปเอาขนมก่อนต้องให้เอาขนมก่อนด้วย เนี่ย มาลุกอึ๊บไปเร็วเอาน้องกุ้งมาให้แม่ น้องกุ้งไม่ใช่ข้างหน้าข้างหน้า yes yes ไม่ใช่น้องกุ้งน้องกุ้ง อะไรอ่ะ no สีแดงสีแดง no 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 น้องกุ้งในตะกร้าไง ในตะกร้า yes นั่นมันน้องลาไม่ใช่น้องกุ้งสีแดงข้างหน้าหนูอะ ข้างหน้าหนู นั่นไงนั่นไงที่มันเหม็นน้ำลายจิ๋วอะ ไม่ใช่ลูกในตะกร้า มันเลยข้ามไปหมดเลยอะนั่นไงหล่นที่พื้นแล้วอะพาเพลินนั่นน่ะที่พื้นลูก พี่เพลิน งั้นเอาใหม่ ตั้งสตินั่นแหละเอามาพระจันทร์ yes yes เออ เฮ้ยนั่งลงทำไมมันเหม็นน้ำลายหรอไม่อยากคาบหรอไอ้กุ้งแดงอ่ะอ่ะนั่งลง yes อ่ะ พาเพลินเบาๆกับนิ้วแม่หน่อยนะลูกนะ มันเบาแหละค่ะแต่ว่ามันกัดย้ำลงที่เดิมอ่ะมันก็เลยจะเจ็บอ่ะปะโอเคไปรอลงไปกินข้าว ไป เชิญ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ไป ไปตรงนี้เชิญ ไปไหนเอาไปไหนตุ๊กตาเอาไปไหนไปอวดป้าเดี๋ยวไปเคาะหัวป้าอีกนะมานี่ พี่เพลินไปเอาชาม พี่เพลินมาชามลูก เอาชามข้าวมีน้ำเหรอ แน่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 เอาไปเข้าครัวไปเลย เดินไป วิตามินหน่อย วิตามินหน่อยเดี๋ยว ใส่มา2 เม็ดหัก อ้าวมา เชิญค่ะทานข้าวได้ค่ะสายแล้วค่ะ มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง พี่เพลินเขาไม่เล่นด้วยเหรอ ถึงได้ลงไปนอนชักอ่ะ ฮะ พี่เพลินเขาไม่เล่นด้วยเหรอ นั่นน่ะ ดูเหมือน จิ๋วหน้าพี่เขาก็เป็นแผลไปหมดแล้วนะ ขนหูเขาก็แหว่งแล้วไม่สวยแล้วน่ะ จิ๋ว และแต่ว่าไอ้จิ๋วเองก็ใช่ย่อยนะคะแผลที่หน้าก็มีเหมือนกันแต่ว่าน้อยกว่าพาเพลินไงเพราะพาเพลินมันยังรู้สึกแบบยังรู้จักยั้งย้ำ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะยั้งมือยั้งปาก <laughs> แต่จิ๋วมันยังไม่รู้สึกรู้จักการยั้งมันก็เลยมีแผลที่หน้าพี่เพลินเป็นรอยแดงๆเต็มเลยแม่โออาบน้ำแล้วเป่าขนเองไงก็เลยเห็น นี่ฉี่กลับมาแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ทุกวันค่ะเป็นงานอดิเรก ไปขุดละไปขุดละ อ่ะ อ่ะ ดูมันนะ ดูมันโอ้ย เสร็จ สู้ไม่ได้ลงไปชักเว้ย สู้ไม่ได้ลงไปชักเหรอ เอาให้ร้องลูกเอาให้ร้อง โอ้ยถอนหายใจมาแล้วหลายๆรอบค่ะ พี่เพลินน้องร้องแล้วลูกพี่เพลินน้องร้อง พอ น้องร้องแล้วลูก น้องร้องแล้วก็พอจิ๋วก็พอ สำออยแกล้งร้องอ่ะ เนี่ย พอเขาทำเอาจริงเอาจังก็ร้องเอง ไปนอนกันดีๆ พอแล้วหมดเวลา เข้าใจบอก พาเพลินดูสินะดูสิขนเขินแหว่งขนหงขนหูหายหมด ฮ่า
ดู ว้าว ว้า อ้าว
ว้า
โถ
โอ้ยจุดจบ เดี๋ยวหงายท้องเดี๋ยวจิ๋วหงายท้อง
จิ๋ว
เอาแย่งกันรักปลาทุกคน เออ โอ๊ย เอา อะไรเนี่ย จิ๋วอ่ะเอาอีกแล้ว
สายแล้ว
จิ๋วขี้ช้า
วันนี้จิ๋วหันษา
หันสาไปหาป๊า
พอ
พอสต็อป
เอาสิ นะจิ๋วนะ
ไปพี่เพลิร์นขึ้นดีๆ
จิ๋วหันษานั่งตรงนี้ นั่งนอนจะนอนอย่างนี้ใช่ไหม
พี่เพลิร์นเล่นน้องเล่นไปเล่นชิบะไป จิ๋วไม่แย่งแล้ว ไปเลย ไป พี่เพลิร์นเล่นชิบะไปมันๆไปเลย นี่ดูช่วงเวลาแห่งความสุขเขา นะพี่เพลิร์นเนาะ เอ้ย จิ๋วว่าโอ้โห ดูมันนะ
อืม
เนี่ย เลียหูเลียหางเขา
เลียทำไม จะเลียทำไม
อะไรของจิ๋วแล้วพี่เพลิร์นหางเต็มจอเลย พี่เพลิร์นหางเต็มจอ
เลีย
พี่เพลิร์น หางเต็มจอเลยลูก หนูจะเล่นอะไร เล่นลูกบอลเขียวเหรอ ลูกบอลเขียว พี่เพลิร์นเขามีความสุขเขา ไม่สนโหดูดิโอ้โหจิ๋วอุ๊ยมันแกล้งโยนให้น้องแบบลงมาแย่ง จิ๋ว จิ๋วไม่สนพี่เขาหน่อยเหรอเขาเล่นล่ออยู่อ่ะ ไม่สนพี่เขาหน่อยเหรอ น้องเขาไม่สนนะลูกน้องไม่สนอ่ะ
ดีแล้วเล่นเดียว
พี่เพลิร์นเล่นคนเดียวไป เห็นปะเขี่ยบอลลงไปให้น้องล่อน้อง โธ่มันร้ายพี่เพลิร์นอ่ะ เอาไงลงไงโอ้ยเอาลูกบอลมาอวดเหรอคะโอ้ยพี่เพลิร์นคนสวยจิ๋วอยากลงมา <laughs> ลงไม่ได้ทำไงอะ หวายป๋านอนขวางอยู่พี่เพลิร์นคนสวยแม่ดูขอลูกบอลหน่อยนะไหนดูดิโอ้ยเพลิร์นคนสวยมาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวแสบไอตัวแสบ นี่ไงมันเป็นแผนเพลิร์นนั่นแหละเพลิร์นให้น้องมาแย่ง
วันนี้
โอเค โอเคคืนนี้ bye bye นะคะ ยังมาแย่งพี่เพลิร์นอีก นี่ไงฝับเสร็จหนู
ให้เขาเองอ่ะ
แล้วก็มันจะให้น้องมาเล่นด้วย ไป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 กับพี่เพลิร์นไปดูพี่เพลิร์นรอพี่เพลิร์นรอแล้วไม่เอาไม่เจ็บ ไปไปไป